สวัสดีด้วยค่ะพี่น้องพบพอพี่น้องทั้งช่องฮักนะสวีเดนกับมาดามหน่อยท่าทางจะอยู่ยากชาวบ้านล่ารายชื่อขับไล่ยูทูบเบอร์ที่บ้านลุงยายลองแขวะผู้ใหญ่บ้านค่ะพี่น้องคะหยิบยกติดตามกันค่ะพี่น้องคะรู้สึกว่าจะไม่จบง่ายๆในกรณีที่เอาง่ายๆว่าผู้สื่อข่าวนักข่าวคนออกข่าวไม่ว่าจะเป็นยูทูบเบอร์ไม่ว่าจะเป็นช่องใหญ่เนาะค่ะพี่น้องเนาะหลังจากที่มีปัญหากันมันก็จะตามมาเรื่อยๆแล้วค่ะพี่น้องคะมาดามหน่อยฟันธงว่าเป็นแบบนั้นเพราะว่ามีปัญหากันความวุ่นวายมันก็เกิดขึ้นเพราะว่าตอนนี้ได้ยินข่าวว่าชาวบ้านได้ไปถึงผู้หลักผู้ใหญ่ของกกตูมกกอกแล้วก็เป็นทางผู้ผู้ใหญ่ของมุกดาหารแล้วค่ะพี่น้องคะที่จะบอกว่ายูทูบเบอร์ไปอยู่ที่บ้านลุงพลไปติดตามลุงพลสร้างความเดือดร้อนให้เขาแล้วก็ก็ กำลังทำการล่ารายชื่อเพื่อที่จะขับไล่ยูทูบเบอร์อย่างที่ว่านี่คือเป็นข่าวออกมาค่ะพี่น้องคะแต่มาดามหน่อยบอกว่าการเป็นข่าวเนี่ยมันก็มีที่มาที่ไปละค่ะคิดว่าคงจะเป็นไปตามนั้นเพราะว่ามันมีหลายฝ่ายที่ออกข่าวมาว่าไม่พอใจยูทูบเบอร์ที่ไปปักหลักอยู่ตรงนั้นไปสร้างความวุ่นวายเช่นก็บอกว่าก่อนหน้านั้นก็อยู่เงียบสงบแล้วตอนนี้ยูทูบเบอร์มันก็มีเพิ่มมากขึ้นมากกว่าชาวบ้านอีกแล้วบางคนก็ไปเหมือนกับว่าไปถ่ายทอด ชีวิตชาวบ้านไปถ่ายนู่นถ่ายนี่หรือแม้กระทั่งติดตามลุงพลไปไม่ว่าไปที่ไหนอะไรก็ตามลุงพลไปที่ไหนยูทูบเบอร์ก็ตามไปที่นั่นสร้างความวุ่นวายเสนอข่าวในทางที่ดีแต่ทางที่ไม่ดีก็ไม่เสนอทำให้เกิดปัญหาแม้กระทั่งเงินบริจาคที่พระบอกว่าต่อก่อนหน้านั้นลุงพล มีการบริจาคเงินแล้วก็จะไป ทำลานวัดอย่างที่ว่านั่นแหละค่ะพี่น้องขาแต่พอบอกว่าผู้ใหญ่บ้านมีการประกาศบอกว่าให้ใครที่ไปช่วยแล้วก็จะได้ค่าแรงแต่ชาวบ้านก็บอกว่าไม่เอาค่าแรงแต่เอาเงินที่จะจ่ายค่าแรงนั่นน่ะไปให้ไปถวายพระซะอะไรอย่างนี้แต่ก็ยังชาวบ้านก็ยังสงสัยอยู่ว่าทำไมยังไม่เห็นถวายพระแล้วพระเองก็ออกมาบอกว่าเงินไม่ไม่ขอรับเงินประมาณเพราะว่าพระเองก็ยังออกปากบอกว่ายูทูบเบอร์ที่นี่ เสนอแต่ด้านดีแล้วก็เป็นการเสนอแต่ด้านดีส่วนด้านที่ไม่ดีก็ไม่เสนอยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์เอาไปหมดเลยส่วนที่ดีส่วนที่ไม่ดีก็คือให้เป็นพระเป็นชาวบ้านไปมันก็มีที่มาที่ไปแล้วก็มันมีช่องนึงที่ออกมาช่องบูมน้อยออกมาจากที่นู่นเองก็มาเผยให้เห็นว่าโอเคลุงพยายามที่จะปรามยูทูบเบอร์ทุกช่องที่ไปเฝ้าอยู่ตรงนั้นให้เสนอแต่ทางที่ดีบางทีปิดสงปิดเสียงให้เสนอทางที่ดีเท่านั้นมันก็เลยเป็นเรื่องวุ่นวายตามมาแล้วค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็ชาวบ้านเองเขาก็บอกว่าเป็นการละเมิดสิทธิของเขาแล้วก็เขาไม่ต้องการที่จะให้เข้าไปเพราะว่าคนเป็นยูทูบเบอร์นี่สร้างความวุ่นวายให้เขามันเยอะแยะมากเกินไปยิ่งช่วงนี้เป็นโควงโควิดแล้วก็จะนำเชื้อโรคพวกนี้เข้าไปหมู่บ้านเขาอะไรทำงานเพราะบ้านเขาต้องการความสงบอะไรยังไงแล้วก็มาดามหน่อยก็พยายามที่จะบอกว่าค่ะพี่น้องค่ะแต่ความคิดเห็นของมาดามหน่อยเนี่ยมาดามหน่อยก็จะมองว่าเพราะลุงพลเปลี่ยนไปละค่ะเหตุการณ์ตามมามันก็เลยเกิดตามมา เพราะความเปลี่ยนไปสิ่งที่ร้ายๆมันก็จะตามมาเรื่อยๆหลายสิ่งหลายอย่างหลายทางแล้วค่ะพี่น้องขาก็เท่ากับว่าแม้กระทั่งยูทูบเบอร์เองก็เป็นการ protect เป็นการปกป้องลุงพลเกินไปมาดามหน่อยคิดว่ามันก็คงจะเกิดจากตรงนี้ด้วยล่ะค่ะเพราะว่าการที่ไปกีดกันไม่ให้ลุงพลให้สัมภาษณ์สื่อหลักสื่อใหญ่แล้วก็จะเกิดปัญหาว่ายูทูบเบอร์ป้องกัน protect ลุงพลเกินไปกลายเป็นมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันนั่นมันก็เกิดเป็นที่มาที่ไปล่ะค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็ลุงพลก็อย่าลืมค่ะว่าแม้กระทั่งยูทูบเบอร์ที่ไปติดตามที่บ้านลุงพลบางช่องก็ดีล่ะค่ะพี่น้องค่ะบางช่องมันก็ทำเกินไปอย่างที่ว่าปกป้อง protect เกินไปเหมือนกับเป็นเจ้าข้าวเจ้าของบางทีเห็นแล้วก็มันก็น่าเกลียดอย่างที่ว่ายิ่งมา ตีแผ่ในกรณีที่ยูทูบเบอร์บางช่องที่ถอยออกมาแล้วก็จะมาบอกว่าให้ให้เสนอแต่ทางที่ดีทางที่ไม่ดีอะไรยังไงตามจริงแล้วมันก็ต้องอย่างช่องใหญ่ข่าวใหญ่เขาอย่างช่องใหญ่สื่อข่าวใหญ่เนี่ยเขาก็เสนอทั้งสองทางแหละค่ะทางดีทางไม่ดีเขาก็นำเสนอเขาเป็นอาชีพนักข่าวเขาอย่างที่ว่าแหละค่ะพี่น้องค่ะแต่คราวนี้ก็คือสิ่งที่ยูทูบเบอร์ไปปกป้องลุงพลเกินไปมันก็เป็นที่มาที่ไปอย่างที่ว่าล่ะค่ะเพราะว่าอย่าลืมว่าลุงพลลุงพลโด่งดังขึ้นมาเป็นเพราะสื่อใหญ่นี่แหละค่ะพี่น้องค่ะแต่ก่อนยังไม่มียูทูบเบอร์มีสื่อใหญ่ที่ตีแผ่ตีเสนอชีวิตลุงพลแล้วก็มีคนให้ข้าวให้ของเขาก็ออกเสนอข่าวออกมามันก็เลยเป็นที่ฮือฮาเป็นที่ผู้คนรู้จักเป็นผู้คนสงสารล่ะค่ะพี่น้องคะจากสงสัยกลายเป็นสงสารก็ทำให้ลุงพลโด่งดังเราก็อย่าอย่าไปลืมตรงนั้นแต่สิ่งที่ยูทูบเบอร์ไป protect ลุงพล แถมลุงพลก็ไม่ให้นักข่าวไปสัมภาษณ์ไม่ตอบไม่ตอบผู้สื่อข่าวนั่นแหละค่ะพี่น้องคะมันก็เลยเป็นที่มาที่ไปมันก็รุนแรงขึ้นเรื่อยๆขณะเดียวกันเท่าที่รู้เนี่ยชาวบ้านเขาก็ไม่อยู่นิ่งแล้วตอนนี้เขาก็ต้องการที่จะใช้สิทธิ์ของเขาบอกว่าละเมิดสิทธิเกินไปไปตีแผ่นู่นนี่ไปบางทีเอารู้ข้อมูลจริงไม่รู้ข้อมูลจริงก็ไปตีแผ่ทำให้ชาวบ้านเสียหายแล้วก็ที่สำคัญก็คือชาวบ้านต้องการที่จะอยู่แบบสงบสงบแล้วต้องการที่จะให้ยูทูบเบอร์ออกจากพื้นที่ไปนั่นแหละค่ะพี่น้องคะอันสุดท้ายก็คือป้าจำลองคราวนี้ป้าจำลองทางการไลฟ์สดทำการทำคลิปมาล่ะค่ะพี่น้องคะทำคลิปออกมาก็ไปบอกว่าไปแขวะผู้ใหญ่บ้านบอกว่าเขาจะไล่ยูทูบเบอร์ออกจากก็ต้องไล่ผู้ใหญ่บ้านด้วยป้าจำลองเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าคะเพราะว่าเหตุผลที่เขาบอกว่าเขาไล่ยูทูบเบอร์นี่หมายถึงว่าคนข้างนอกแล้วก็ไปทำงานที่นั่นไปเป็นยูทูบเบอร์ที่นั่นคนนอกนอกพื้นที่นั่นแหละค่ะพี่น้องคะคนนอกพื้นที่ที่ไปอยู่ไปอาศัยไปกินไปนอนอยู่ตรงนั้นซึ่งมันมีมากมายมันทำความรำคาญให้เขานั่นแหละสิ่งที่เขาบอกว่าไล่ YouTube ไล่ยูทูบเบอร์ออกจากพื้นที่ก็คือคนนอกไปหากินในนั้นไปเป็น YouTube นั่นแหละค่ะไปเป็นยูทูบเบอร์นั่นแหละค่ะป้าจำลองอะไรเข้าใจผิดหรือเปล่าคะบอกว่าถ้าไล่ YouTube ก็ต้องไล่ผู้ใหญ่ด้วยเพราะว่าผู้ใหญ่เป็นผู้ใหญ่บ้านเป็นยูทูบเบอร์ด้วยอันนี้คือเข้าใจผิดละค่ะป้าจำลองคิดว่าเข้าใจผิดนะในส่วนนี้เพราะว่าที่บอกว่าเขาไล่เนี่ยเขาไล่นี่หมายถึงว่าชาวบ้านรวมถึงผู้ใหญ่บ้านรวมถึงใครรวมถึงป้าจำลองด้วยเลยล่ะเป็นชาวบ้านของกกอกแต่คราวนี้ก็คือคำว่าเขาไล่ยูทูบเบอร์นี่หมายถึงคนที่อื่น แทบไปทำเป็นยูทูบเบอร์ไปหากินตรงนั้นไปอยู่ไปนอนไปนู่นไปมีกระท่องกระท่อมไปนู่นไปนี่นั่นแหละค่ะสิ่งที่เขาบอกว่าชาวบ้านเขาบอกว่าไล่ยูทูบเบอร์ออกนะอันนี้คือป้าจำลองเข้าใจผิดอันนี้ขอฝาก โอเคค่ะพี่น้องค่ะอันนี้หยิบยกมาเล่าสู่ฟังมาดามหน่อยมองว่ามันก็คงจะจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเรื่อยๆมันก็คือการเปลี่ยนไปของลุงพลนั่นแหละมันก็เลยเกิดการมีปัญหาตามมายูทูบเบอร์ก็จะหากินไม่ได้ก็คนที่อยู่ที่มาถ้าชาวบ้านเอาจริงมันก็จำเป็นก็ต้องออกอย่างที่ว่าแหละค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่ามันเป็นถือว่าเป็นต้องยอมรับในสิ่งที่ชาวบ้านในชุมชนนั้นเขาต้องการแบบไหนเราก็ต้องยอมรับค่ะพี่น้องค่ะมันก็ไม่ลุงพลเองก็ไม่สามารถที่จะช่วยได้อย่างที่ว่าอันนี้เราก็รอดูกันว่าสิ่งที่เกิดขึ้นต่อไปจะเป็นแบบไหนแต่ข่าวมานี่มันก็ถือว่ามันแรงขึ้นเรื่อยๆเราก็รอดูค่ะพี่น้องค่ะโอเคหยิบยกมาเล่าสู่ฟังขอบคุณทุกท่านที่ติดตามสวัสดีค่ะ